แม่กุ้งรับหน้าที่เป็นคุณแม่ลูกสองนะคะ ทุกคนเนื่องจากว่าแม่เกดจะฝากพี่เกลลี่ไว้กับแม่กุ้งนะคะจะชนจะชน ไม่ร้องไม่ร้องไม่เป็นไรหรอก
แม่กุ้งกลับเข้าฝั่งกันเถอะหนูคิดถึงแม่หนูกลัวตกน้ำ
ฮะ แม่หายแม่เกดหายพี่เกลเฮ้ยร้องไห้เหรอ พี่เกลเดี๋ยวแม่เกดมา
ดีไซน์ทีวี
สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
น คลิปนี้นะคะแม่กุ้งก็อยู่ที่สวนทวีชนจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ทุกคนแล้วก็วันนี้นะแม่กุ้งรับหน้าที่เป็นคุณแม่ลูกสองนะคะ ทุกคนเนื่องจากว่าแม่เกดจะฝากพี่เกลลี่ไว้กับแม่กุ้งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเล่นนี่เลยนะคะ ทุกคนเรือปั่นแบบนี้นะคะ ทุกคนแม่เกดไม่กล้าเล่นเนาะเดี๋ยวเราจะไปกัน3คนแม่ลูกนะคะพร้อมไหมคะดีไซน์เกลลี่
พร้อมค่ะ
นี่ใส่เสื้อชูชีพเรียบร้อยแล้วนะโอเคปะเดี๋ยวแม่กุ้งไปใส่เสื้อชูชีพก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันบนเรือเลยค่ะ <laughs> คนนี้ยิ้มทำไมคะ
หน้าแม่เกด
ตลกนะแม่เกด <laughs> ตื่นเต้นไหมคะพี่เกลลี่
ไม่
จะห่างแม่นะคะ
ไม่
ห่างแม่ไปอยู่กลางน้ำกับแม่กุ้งนะคะ
ปกติแม่หนูไปฉีดวัคซีนหนูก็ห่างแม่อยู่
โอ้โหห่างนานมากแม่ไปฉีดวัคซีนอ่ะ ผู้ใหญ่ลงก่อนหรือเด็กลงก่อนคะ เดี๋ยวก่อนค่ะใจเย็นค่ะ เอ๊ะเป็นไงคะเด็กๆเดี๋ยวโยกหน้าไปทางหน้าเลี้ยวซ้าย ไปทางไหนดีอ่ะเด็กๆเราจะไปทางไหนคะ
ไปทางนี้ ไปทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไม่สามารถคีกันเลย นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราอยู่บนเรือกันแล้วนะคะไปพี่เกลลี่ปั่น ไป เป็นไงสนุกไหม
สนุกแต่หนูไม่สนุก
<laughs> แดดร้อนใช่ไหมคะ
ไม่
ดีไซน์อยากปั่นเหรอคะ ถ้าอยากปั่นนะปั่นยังไงอะจะ ปั่นไม่ได้สิเพราะว่าดีไซน์อยู่ตรงกลางไงลูก <laughs> ไม่งั้นก็พี่เคลลี่ลองแบ่งให้น้องเหยียบข้างหนึ่งสิ ลองแล้วก็ดีไซน์ก็เหยียบตรงแม่ข้างหนึ่ง พี่เกลข้างซ้ายเหยียบข้างโน้นข้างซ้ายเหยียบ ไป ปั่นไป <laughs> ไม่ได้ดีไซน์ไม่ต้องปั่นหรอกอะ
มันไม่ได้
แม่กับพี่เกลลี่ปั่นเอง นี่นะคะทุกคนว้าวมันมากไปแล้ว ร้อนไหมเด็กๆรอแดดร้อนแดดร้อนไป เฮ้ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเฮ้ยเลี้ยวทางไหนเลี้ยวทางไหน นี่นะ คันโยกจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนเราเลี้ยวกลับเลยไหม นี่ โยกไปข้างหน้าเลี้ยวซ้าย
ทุกคน
โยกไปข้างหลังเลี้ยวขวาเฮ้ยพี่ใหม่กับพี่โยกทุกคนพุงปิ๊งพุงมิ้งกระดิ่งแมว สวัสดีวัยรุ่น <laughs>
ไปทางนู้น
ไป นี่นะคะทุกคน กว้างมากนะ นู่นพ่อป๋องกับแม่เกดรออยู่ตรงนู้นนะคะทุกคน ไปปั่นไป
เราจะไปลอดอุโมงค์ตรงนู้นแล้ว
ไปลอดอุโมงค์เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไปจัดไปค่ะ แม่กุ้งเริ่มเหนื่อยแล้วพี่เกลลี่ถ้าแม่กุ้งหมดแรงกลางทางทำไงเนี่ย
หนูปั่นเอง
เข้าฝั่งไม่ได้แน่เลยดีไซน์แล้วไหมคะ ดีไซน์อยากปั่นใช่ไหมคะ เดี๋ยวเล่นอีกรอบหนึ่งเนาะ เล่นไหมคะ โอเคเดี๋ยวเล่นอีกรอบหนึ่งกับแม่เดี๋ยวให้ดีไซน์ปั่นนะคะ ไป ไม่เป็นไร โอ้อยากปั่นเหรอ ไม่ร้องไม่ร้องไม่เป็นไรหรอก มันสลับกันตรงนี้ไม่ได้ลูกอันตรายเดี๋ยวตกน้ำ เดี๋ยวค่อยเล่นอีกรอบหนึ่งเนาะ เดี๋ยวปั่นกับแม่นะคะ ไปไม่ร้องเงียบก่อน ไป หรือว่าปั่นกับพ่อก็ได้โอเคไหมคะ ปั่นกับแม่นะคะ ไปไปลอดอุโมงค์ นี่เราจะลอดอุโมงค์ตรงนี้แล้วนะทุกคนอุ้ยหลังคาจะไม่ชนใช่ไหมโอเคโอเคโอเค <laughs> เสียวเสียว โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลี้ยวเลี้ยวจะชนเร็ว ไอ้จะชนจะชน ไอ้จะชนจะชน เฮ้ยเฮ้ย เบรกเบรก อ๋อดีนะมันไม่ติดนะพี่เกลลี่เนาะ ยังปั่นออกมาได้นะทุกคน ไปเลี้ยวกลับเนาะ เหนื่อยมากเป็นไงคะสนุกไหมคะ
สนุกมากค่ะ
สนุกมากเลยไปเลี้ยวกลับแล้วนะโหแดดร้อนมากเลยฝั่งเนี้ยโอ้แม่เจ้า พระอาทิตย์ส่องแสงนี่นะทุกคนมันจะเป็นที่ปั่นแบบนี้นะ ปั่นสองคนพร้อมกันก็ได้หรือว่าจะปั่นทีละคนก็ได้ แล้วก็มันจะมีอยู่ด้านนี้ตรงขวามือให้เราไว้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ผลักไปข้างหน้าเลี้ยวซ้ายนี่ไปแล้วไปทางซ้ายอะ โยกมาข้างหลังเลี้ยวขวา แต่ตอนนี้เหนื่อยมากเลย โอ้ย ไปไปเร็วกลับเข้าฝั่งกันเถอะเอ้ยทุกคนตอนนี้เรามาอยู่กลางแม่น้ำเลยนะคะทุกคน เหนื่อยมาก แม่กุ้งเริ่มหมดแรงแล้วไม่มีแรงแล้วพี่กะลี่ พี่กะลี่โอเคไหม
แม่กุ้งกลับเข้าฝั่งกันเถอะหนูคิดถึงแม่หนูกลัวตกน้ำ
ฮะ เออ โอเคไหมคิดถึงแม่เกดแล้วเหรอ โอเคไปเดี๋ยวแม่กุ้งพากลับเข้าฝั่งโอ้ยเฮือกสุดท้ายของแม่กุ้ง จะพาพี่เกลลี่กลับเข้าฝั่งนะทุกคน ดีไซน์ก็นี่นะไม่สนุกเพราะว่าไม่ได้ปั่นใช่ไหมลูก อยากปั่นเนาะ ไป ตอนนี้เราต้องกลับเข้าฝั่งกลับเข้าฝั่งแล้วทุกคน พาพี่เกลลี่ไปส่งให้แม่เกดนะทุกคนไปค่ะเฮ้ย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 จะชนจะชน เจอคู่จิ้นนะเจอคู่จิ้น กิ้วกิ้วมากเลยกิ้วกิ้ว นู้นจุดหมายปลายทางของเราอยู่ตรงนู้นพี่เกล ไหวไหม พี่เกลไหวไหม
จะถึงแล้ว
พี่เกลไหวไหม
อ้าวแม่หาย
อ้าวแม่หายมาถึงแล้วแม่หายแม่หายแม่เกดหายพี่เกลเฮ้ยร้องไห้เหรอ พี่เกลเดี๋ยวแม่เกดมา <laughs> แม่เกดน่าจะพาน้องธันวาไปเล่นของเล่น ดีไซน์เป็นไงคะ ดีไซน์อยากปั่นนะคะเดี๋ยวไปกับแม่อีกรอบหนึ่งไหมคะ ไปกับ
เดี๋ยวพี่นั่งตรงกลางก็ได้ถ้าไปอีกรอบนึงอ่ะ
ใครคะ ไปกับแม่หรือไปกับใครคะ ไปกับแม่นะคะ นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็กลับเข้ามาถึงฝั่งแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บายบาย
ยิ้มหวานนะคะได้ปั่นแล้ว
ไปเดินหน้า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 
<laughs> นี่ก็แม่กุ้ง
เดินหน้าเดินหน้า
บังคับเหมือนเดิมทุกคนดู จะถึงแล้ว
เราจะเข้าไปตรงน้ำกันแล้วนะคะทุกคน ไปแล้ว
ไม่เปียกอ่ะ แม่หยุดก่อนแป๊บนึง
พอแล้วนะกลับแล้วนะโอ้ทุกคนคะวันนี้นะแม่กุ้งรับบทคุณแม่ลูกสองนะคะ พาสองสาวมาปั่นจักรยานเลยมาปั่นเรือปั่นกันนะสนุกมากเหนื่อยมาก ป่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นฝั่งกันแล้วนะคะ